สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ชวนกินน้ำพริกปลาทู แล้วก็ ไข่เจียวหอมแดงจ้ะไข่เจียวใส่หอมแดงก็มีผักลวกผักสดจ้ะทุกคนมากินด้วยกันแซ่บๆกับแม่วาจ้าทุกคนจ้า สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้แม่วาพากินพาเที่ยวพากินน้ำพริกปลาทูจ้ะทุกคนมากินด้วยกันลวกผักมีผักแก้มหลายอย่างจ้ะทุกคนนี่จ้ะมีถั่วลวกแล้วก็ผักกวางตุ้งผักกะหล่ำดอกลวกแล้วก็แตงแตงกวาแล้วก็มะเขือม่วงมะเขือเปราะจ้ะทุกคน มาจ้ะ กะหล่ำดอกนี่ก็กะหล่ำ กะหล่ำปีจ้ะทุกคน <laughs> แล้วก็นี่ไอ ไข่เจียวใส่กระเทียมไอ กระเทียมโอ้ยไม่ใช่ไข่เจียว หอมแดงจ้ะทุกคนมาจ้ะพูดผิดพูดถูก พริกปลาทูแม่วาเพิ่งตำเสร็จจ้ะ จ้ะ ไม่มีต้นหอม <laughs> กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆจ้ะ ใส่หอมแดงหลายๆจ้ะทุกคน มาจ้ะมาจ้ะกินด้วยกันจ้ะ มา แซ่บจ้ะ มะเขืออะไรมะเขือลายจ้ะทุกคน กรอบดีมาก มะเขือ ใส่หอมแดงหวานหวานจ้ะหอมแดง แซ่บหลายจ้ะ มากินนำกันแซ่บๆจ้ะทุกคนจ้า น้ำพริกปลาทูตำเองแซ่บแซ่บค่ะ ลวกผักหลายๆอย่างจ้ะทุกคนแซ่บค่ะ เมนูเจริญอาหาร <laughs> ข้าวเหนียวหมดแล้วจ้า เผ็ดจ้ะ ตำแต่ว่าเพื่อให้ทิพย์กับเล่มากินนำจ้ะทุกคน ทิพย์กับเล่บ่ทันเลิกงาน <laughs> เลิกงานมากินจ้ะหรือว่ากินก่อนหิวรอบ่ไหวจ้ะ เดี๋ยวให้ลูกมากินทีหลังจ้ะ ทิพย์กับเล่ก็ชอบกินน้ำพริกปลาทูจ้ะชอบแบบแบบไม่ว่าตำให้กินนะจ้ะ กินเหมือนจ้ะทุกคน <laughs> กินผัก แต่แซ่บแซ่บทุกคน เมนูเจริญอาหาร <laughs> กินกับผักอย่างแซ่บคักจ้ะ อืมสงสัยเลยมาแล้ว โทรให้พ่อไปรับ แล้วก็เฮ็ดไข่เจียวไว้ให้ลูกนำจ้ะไข่เจียวเพิ่นบ่ใส่เอ่อบ่ใส่หอมแดงเพิ่นบ่ชอบกินหอมแดง <laughs> เฮ็ดเฮ็ดเอ่อทอดต่างหากจ้ะบ่อิ่มดอกก็กินได้เรื่อยๆจ้ะทุกคน <laughs> กินกับผักแซ่บจ้ะอืมเงินทองจ้ะทุกคนไว้แค่นี้ก่อนจ้ะทุกคนเดี๋ยวให้ทิพให้ทิพย์ก็รีบมากินต่อจ้ะ <laughs> แต่ว่าอิ่มหลาย กินผักไปหลายจ้ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจด้วยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้าจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่วาด้วยจ้ะทุกคนจ้าขอบคุณหลายจ้าขอบคุณหลายๆ <laughs> ไปก่อนจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย